สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นเอกเรื่องเที่ยวครับคลิปนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานเนื้อน่องลายกันนะครับ ก็ ง่ายๆครับเรียบง่ายสำหรับวันหยุดในช่วงของฝนตกเช่นนี้ เราก็มาทำอาหารทานกันกินเองง่ายๆ เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับ แกงเขียวหวานเนื้อนะครับกับลูกชิ้นเอ็นเนื้อ จะทำอย่างไรเดี๋ยวไปดูสูตรการทำกันครับโดยเป็นเอกเรื่องเที่ยว สำหรับส่วนประกอบของแกงเขียวหวานเนื้อเป็นเอกนะครับก็ประกอบไปด้วย เนื้อขาลายนะครับ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะครับใบมะกรูด โหระพา กะทินะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องแกง เขียวหวานนะครับเราก็ เตรียมไว้2ช้อนโต๊ะแล้วก็มีเครื่องแกงพริก เผ็ดนะครับอีก2ช้อนโต๊ะเพื่อให้เพิ่มรสชาติ ของแกงเขียวหวานนั้นมีรสชาติที่เผ็ดจัดจ้านขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันง่ายๆกันครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะผัด พริกแกงเขียวหวานนะครับ ใส่กะทิ เล็กน้อยนะครับ แกงเขียวหวานลงไปผัดเลยครับ ผัดจนหอมเลยนะครับ หลังจากนี้ผมจะเอาเนื้อ ลงไปผัดคู่กับพริกแกงเขียวหวาน ผัดให้เข้ากันนะครับแล้วก็จะเติมกะทิ แล้วก็เติมน้ำเปล่า กลิ่นหอมครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเติมกะทิลงไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเข้มข้นนะครับ ก็สามารถที่จะเติมน้ำเปล่าได้ ก่อนปรุงรสนะครับ เดี๋ยวเรา จะทิ้งไว้สักประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วก็มาปรุงรสกัน ก่อนที่จะใส่ ใบมะกรูดโหระพา หรือเพื่อนๆชอบมะเขือก็สามารถที่จะใส่มะเขือลงไปในช่วงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใบมะกรูดนะครับ เพื่อนๆก็ควรจะ เอาเส้นกลางออกนะครับ เพื่อไม่ให้ มีความขม แอบบี้เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้กลิ่นของใบมะกรูดนั้น มีรสชาติออกมา ปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว 1-2 ช้อนโต๊ะแล้วแต่ชอบนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ 1 ช้อนโต๊ะพอนะครับ ใส่โหระพาลงไปเลยนะครับ ชอบมากก็ใส่ลงไปให้ เยอะหน่อยนะครับ จะได้มีกลิ่นหอม แล้วก็ ปิดแก๊สนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบกระชายก็ สามารถใส่กระชายลงไปได้นะครับ ครับง่ายๆครับ แกงเขียวหวาน เนื้อขาลายโดยเป็นเอกเรื่องเที่ยวครับ วันหยุดทำกับข้าวทานกินเองได้ครับ ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ